เรามาดูทางเข้าหมายกันทุกคน ไปได้ไหมเนี่ย ครับครับ วันนี้ผมมาหมายในป่า เป็นคล้ายๆว่าเป็น ก็เรียกเป็นอะไร เป็นประตูน้ำใหญ่ครับผม ประตูน้ำใหญ่แล้วก็ ทึบมากเลยนะป่าแถวนี้ดู รกมากเลยครับผม ตอนนี้เราจะมาล่อชะโดกัน เนี่ยในพุ่มอย่างเงี้ยมันน่าจะมีตัวไหมทุกคนว่า ผมพูดดังไม่ได้นะ มันเดินไม่ได้ทุกคน ได้แค่นี้แหละ เราลองเดินแล้วลองหาที่ตีก่อน มันจะมีที่ลงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ค่อนข้างชันมากเลยนะครับ เพราะว่าผมไปยืนดูฝั่งนู้นละ ผมไปยืนดูฝั่งนู้น ส่องเข้ามาตอนนี้มันล่มเลย ผมคิดว่ามันก็คงอาศัยอยู่แถวๆนี้แหละ ปัญหาคือมันชันเลยครับ เราจะไปยังไงดี โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะครับ น้ำลงด้วย น้ำลง มาลุ้นกันว่าจะมีปลาไหม น่าจะไอโดทุกคนที่นี่กัด มาแล้วไอโดใหญ่มาแล้ว หุยนะดูน้ำสิตาม มันตาม ตามมาตาม ลงข้างล่าง มันกินตอนเย็นนะ เดี๋ยวผมต้องลงข้างล่างทุกคน เมื่อกี้ตามมาทุกคนบุ้ยเลยแต่ไม่เอา กัดทีเดียว แถวๆนี้แหละ หลอกกูลงมาข้างล่างหรือเปล่าวะ เห็นไหม ผมว่าจะเข้าบ้านแล้วเดี๋ยว มันน่าจะอยู่ในนั้นแหละ ไล่ขับปลาน้อยอยู่อะ หวังว่าจะได้งัดสะโดมันๆสักช็อตนะ มันก็กัดอยู่ในพุ่มแล้วนะ ลงข้างล่างหรือเปล่าวะ ลงจะลงข้างล่างแล้วทุกคนเข้านี่เข้านี่ ตีเข้าไป สวนเข้าไป ใต้พุ่มมะขามนี่แหละ อาจจะได้งัดชะโดนะวันนี้ โทฟี่ชะโด โทฟี่ชะโดโทฟี่ชะโด ก่อนเมียจะโทรตามทุกคน เอาละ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  ไม่เอาวะเฮ้ย นู่นไปไล่ขับปลาน้อยอยู่นู่น มันมีตัวนะทุกคนแต่มันไม่กัดเหยื่อ เมื่อกี้กัดไปทีเดียว แล้วก็วิ่งตามแล้วก็ไม่เอาเลยเอาแล้วเอาแล้วเนาะเอาแล้วเนาะ หลุดโอ้โหย มัวแต่เพลินมัวแต่เพลินสัตว์เอ้ย มัวแต่โม้ มัวแต่โม้นะมัวแต่โม้ ตั้งท่าวัดเลยฮะ เฮ้จังหวะสำคัญในมึงเนาะ ร้อนนะวะ อากาศร้อนมากเลยทุกคนตอนนี้ มันกัดไม่ มันกัดไม่เต็ม สตรีมว่ะ กัดทีเดียว ชอบจังป่า เหยื่อกูยังเหลือตัวเดียวไอ้ห่าติดแล้วจบเลยนะเนี่ยกลับบ้านเลยนะ เบ็ดปากไปแล้วมั้ง เมื่อกี้นี่เบ็ดเปิดนะครับผม เอาเป็นว่าทริปนี้จะจบเพียงเท่านี้ครับทุกคน เหนื่อยทั้งวันเลยปลาไม่เอาเลย ดูหมาย เนี่ยมีชะโดนะทุกคนมีแน่ๆยังไงก็มี แต่ไม่กัดเหยื่อปลอมมันกัดของผมทีนึง เนี่ยมันกัดอยู่พุ่มนี้ทีนึงทีนึงเนี่ยพุ่มนี้นะ แล้วก็ กัดอยู่ตรงนี้อีกทีนึง แล้วตอนนั้นก็วิ่งตามไม่เฉยไม่เอา มีแน่ๆทุกคน ถ้าใครอยู่แถว อุตรดิตถ์แถวอำเภอพิชัยนะครับผมถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ตรงนี้เลยนะหมายชะโด ถ้าใครมีเรือนะแก้วเลยบอกเลยถ้าเอาเรือลงอะดีครับ มันน่าจะไปได้เยอะกว่าเดินนะอันนี้ผมไม่มีเรือครับ ค่อนข้างที่จะน้ำนิ่งครับทุกคน อันนี้คือหมาย แถวบึงหล่มนะครับ บ้านอะไรว่าบ้านฟากบึงชื่อบ้านฟากบึง นี่คือบ้านฟากบึงนะตรงเขา ถัดลงไปนู้นจะเป็นบึงข้าวเหนียว เขาเรียกบึงข้าวเหนียว แล้วก็ค้นหาใน GPS เอาถ้าใครจะมานะ บอกไว้เลยนี่แหละหมายชะโดอ่ะ มันจะออกจากบึงใหญ่มาคลองเส้นนี้จะต่อบึงใหญ่ตรงนู้นขึ้นไปถึงอำเภอพิชัย ฝั่งนู้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเหยื่อสดนี่ผมว่าน่าจะกัดดีว่ะน่าจะกินดีว่ะแต่มันน่าจะเอาตอนเย็นๆเพราะว่าทั้งวันแล้วผมไล่ตีไม่กัดเลยมากัดช่วงเย็นจะบ่าย 3แล้ว มันกินเป็นเวลา โอเค คลิปนี้ก็ ต้องขอตัวกลับก่อนนะครับผม ต้องขอตัวกลับแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่รู้ว่าจะว่างหรือเปล่านะครับวันนี้ว่างก็เลยออกมาครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ผมด้วยนะครับผม เหนื่อยแล้วทุกคนวันนี้ ทั้งวันเลยปลาไม่กัดสักตัวมันเพิ่งกัดตอนเย็นเนี่ย ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม